ฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย คาดการณ์ผลประกอบการงวดไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้วของ DELTA ว่าจะมีรายได้จากการขาย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบสองจุดห้า จากงวดเดียวกันของปีก่อน แล้วก็เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบแปด จากไตรมาสก่อนหน้าครับ โดยจะเติบโตจากความต้องการเร่งรัดการจัดส่งสินค้าให้กับกลุ่ม Cloud Service ในขณะที่ประเมินรายได้จากธุรกิจกลุ่ม Data Center และปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ว่าจะอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบหก ของรายได้ ขณะที่กลุ่มสินค้า Mobility ยังอ่อนตัวต่อเนื่องจากฝั่งสหรัฐ แต่ว่าไม่กระทบต่อภาพรวมเพราะว่ามีสัดส่วนรายได้น้อยครับ อยู่ที่ประมาณร้อยละ สิบ ของรายได้เท่านั้น ส่วนรายได้รวมในรูปเงินบาทคาดว่าจะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ล้านบาท ภายใต้ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์เฉลี่ยไตรมาสนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองบาทยี่สิบ สตางค์ครับ รายได้ดังกล่าวเพิ่มมากขึ้นร้อยละ ห้าสิบสองจุดสาม จากงวดเดียวกันของปีก่อน และก็เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ จากไตรมาสก่อนหน้า ส่วนแนวโน้มอัตรากำไรขั้นต้นหรือ จี พี เอ็ม คาดว่าจะอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า สูงขึ้นจากปีก่อนหน้า เพราะว่ามีสัดส่วนสินค้า เอ ไอ เข้ามามากขึ้น แต่ว่าลดลงจากไตรมาสก่อนหน้าที่มีการกลับรายการตั้งสำรองสินค้าเป็นรายการพิเศษเข้ามาครับส่วนกำไรสุทธิงวดไตรมาสที่ สี่ คาดว่าจะออกมาที่ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นแรงถึง สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน ขณะที่กำไรทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะทำได้ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนครับ หลักทรัพย์ฟิลลิปให้ความเห็นเพิ่มเติมด้วยว่าในส่วนของอุปกรณ์ Liquid Cooling ซึ่งเป็นสินค้าของ DELTA นั้นมีความต้องการสูงมากขึ้นตามการพัฒนาชิปรุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นสถาปัตยกรรม Blackwell ของ NVIDIA หรือว่าชิปของแบรนด์อื่นๆ ที่ใช้งานด้าน เอ ไอ Training ขนาดใหญ่ และ Hyperscale Data Center ที่กระตุ้นให้ศูนย์ข้อมูลเกิดการใช้พลังงานที่มากขึ้น และปัจจุบันบริษัทผู้พัฒนาแอปพลิเคชันรายใหญ่ในสหรัฐ ยังคงใช้งบประมาณในส่วน CAPEX สูงขึ้นในปีนี้ ทำให้ชิ้นส่วนกลางน้ำที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ จะมีการจัดส่งเพิ่มมากขึ้นในปีนี้ครับอย่างเช่น Memory Chip และก็ Liquid Cooling เป็นต้น โดยอุปกรณ์ Liquid Cooling เป็นสินค้าที่ถูกพัฒนาและขายดีใน DELTA ไต้หวัน คาดว่าจะส่งมาให้ DELTA Thailand ช่วย support ในปีนี้ด้วยครับ นอกจากนี้ฝ่ายวิจัยของหลักทรัพย์ฟิลลิปยังมองว่ารายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของ DELTA จะยังคงเติบโตได้ดีจากโปรเจกต์งาน Data Center ที่มีอยู่อย่างต่อเนื่อง และน่าจะได้แรงหนุนเพิ่มเติม จากการสร้างโรงงานใหม่ที่นิคมเวลโกรแล้วก็บางปูด้วย ซึ่งจะช่วยเพิ่มกำลังการผลิตและรองรับสินค้าใหม่ๆ อย่างเช่นส่วนงาน Liquid Cooling Solution for Data Center ซึ่งคาดว่าจะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลักของปีนี้